จ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพามา ผ่าหัวบอนเนาะ ที่แรกไม่คิดว่าจะผ่าหรอกจ้ะจะเลี้ยงไว้ดูเล่นเนาะ คนเราเมื่อความจนมาเยือนอะไรก็ต้องทำ รักแค่ไหนก็ต้องตัดสินใจ อันนี้หัวหนุมานประสานกายของยายพินที่เขาให้หัวละ 2,000 นะ เนี่ยมันโดนตัดหัวมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย มีหน่อยเดียวแต่มันมีแง่นะมี อะไรล่ะแดดมันแยงเนาะมีเขี้ยวอ่ะ เดี๋ยวยายพินจะผ่าจ้ะถ้าไม่ผ่าเขาก็อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม ขาวๆนี่คือเขาแทงเขี้ยวแล้วนะ เขี้ยวเล็กๆๆๆรอบต้นเลย แต่ยายพินจะตัดสินใจผ่าเขายายพินให้เขาไปแล้วหัวหนึ่งเหลือหัวหนึ่งยายพินตัดสินใจว่าจะให้เขาพอดีมันร่วงลงมา ยายพินก็เลยผ่านะ ตัดสินใจผ่าจ้ะ ยายพินเคยผ่ามาแล้วจ้ะเนี่ย นี่หนุมานเข้าเฝ้าเนาะ อันนี้ก็บอนผ่านะเนี่ย ชายชนเนี่ย ยายพินมีเยอะนะชายชนมีตั้งเป็น10กระถางเลยนะ น่ารักไหมเพื่อนๆ ที่ยายพินจะผ่าวันนี้ก็คือเนี่ย ไก่กับลิงจ้ะ อันนี้ไก่ยายพินไปแลกมาไม่รู้ไก่อะไร ที่ยายพินไปแลกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เห็นไหมเขี้ยวเต็มเลย แต่ยายพินจะไม่ได้ผ่าแบบหั่นยิบหรอกจ้ะยายพินจะเฉือนเอาแต่เขี้ยวเขาอะจ้ะ ต้องช่วยแม่นะลูก ถ้าลูกไม่ช่วยแม่ก็จะแย่ลูก ยังไงเพื่อนๆก็ช่วย กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายพินพอมีค่า เป็น น้ำใจ ให้พอมีกำลังใจไป ทำงานในด้านนี้ต่อเนาะ ยายพินคิดว่ายายพินเกี่ยวข้าวแล้วยายพินจะมีทุนพอดีเกี่ยวข้าวแล้วมันก็ไม่มีกำไรเนาะ ก็ต้องมา ทำอาชีพต่อไปของยายพินแล้วนี้ยายพินได้นี้มาต้นหนึ่งจ้ะ ยายพินคิดว่าเขาเป็นหนุมานแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเขาสวยมากเลย ยายพินก็จะมาผ่าเขาเนี่ย ตอนแรกยายพินตั้งใจว่าจะไม่ผ่านะ จะเลี้ยงเขาไว้ให้สวยงามให้กระถางใหญ่ๆจ้ะ แต่เมื่อวันนี้มาถึงยายพินก็ต้องตัดใจเนาะ เพื่อยายพินจะได้เดินไปต่อได้จ้ะ บอน3ต้นนะยายพินรักทั้ง3ต้นนะ4ต้นไม่ใช่3ต้นเนี่ย บอน4ต้นนี่ยายพินรักมาก ไม่คิดว่าจะผ่าเขาหรอกจ้ะ มายายพินจะผ่าให้ดูนะจ๊ะ วิธีการเนาะมา ยายพินจะทำให้ดูนะจ๊ะ นี่ยายพินก็ใช้กล้องไม่ค่อยเป็นหรอกเนาะ เดี๋ยวยายพินไปหาแว่นก่อนดีกว่า ไม่มีแว่นยายพินก็ทำไม่ได้เนาะ ใช้แว่นก็หายหาไม่เจอ เอ้ยเป็นไรยายพินวันนี้ฮะ นี่จ้ะ เห็นไหมเนี่ย เขี้ยวเล็กๆเนี่ยจ้ะเนี่ย ยายพินเห็นอยู่นะเนี่ย ยายพินตัดเขาก่อนเนาะเนี่ย ต้องเบาๆมือจากคัตเตอร์นะยายพินจะใช้คัตเตอร์ใหม่ทุกอันทุกวันเลยนะ 3 ชิ้น อุ้ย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 เบาๆมือ ยายพินได้5 ชิ้นจ้ะสำหรับหนุมานสสารกายอุ้ยอุ้ย5 ชิ้นนะ แล้วอันนี้หัวเนี่ยเห็นไหมเขี้ยวเต็มเลยเนี่ยจ้ะ ยายพินก็จะแคะเอาเนี่ย เอาเขาแค่2 ชิ้นพอจ้ะ แค่นี้นะพอละยายพินเอาแค่นี้พอละ อะไรนี่ไก่ ไก่อะไรยายพินก็ไม่รู้หรอกยายพินไม่อยาก บอนชุดนี้ยายพินไม่เคยคิดอยากผ่าเลยจ้ะ เพราะว่าเขามีค่ามากกว่าฝีมือยายพินจ้ะ สำหรับเพื่อนๆที่แพ้หัวบอนนะจ๊ะปูนแดงอะปูนกินหมากอะได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะเขาบอกยายพินเขาบอกการผ่าหัวบอนไม่ได้ผ่ายากเลยจ้ะ เขาแค่เอาหัวบอนน่ะตัดต้นออกอย่างนี้จุ๊บแล้วก็เอาวางบนเขียงจ้ะแล้วก็เอามีดทุบแล้วก็สับแปะแปะแปะก็ใช้ได้ละ ไก่ นี่จ้ะเหลือจอมไว้ให้เขา นี่จ้ะ อ้าวยายพินกองรวมเลยไม่เป็นไร ผ่ารวมเลยอีนี้เดี๋ยวยายพินเอาปูนกินหมากมาทาจ้ะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงตอนนี้อันนี้ชายชนยายพินน่ารักมากเลย ยายพินเอามาอวดเฉยๆจ้ะ อะไรนี้มาถึงต้นนี้เนาะ เดี๋ยวจะพินดูซิว่าเขามีหัวไหม เขาบอกว่าบอนต้นผู้ใหญ่ที่ให้มาเขาบอกบอนต้นนี้หัวใหญ่นะ โอ้ย เพื่อนๆหัวเขาเล็กมากเอง เล็กนิดเดียวเองจ้ะ เล็กเกินไปผ่าไม่ได้จ้ะ จริงๆเล็กมากเล็กแค่นี้เองเนี่ยแค่ปลายนิ้วก้อยยายพินนะ ผู้ใหญ่ใจดีเขาให้แลกกับยายพินมาเขาบอกบอนต้นนี้สามารถผ่าได้แล้ว แต่ความจริงไม่ใช่เลยจ้ะ ไม้นี่เนาะ รักมากนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรหรอกแต่ก็ผ่า เพราะไอเนี้ยบอนเนี้ยมีหัวยายพินรู้ดีจ้ะ นี่จ้ะ หัวเขา ยายพินเอาเขาแค่หัวเดียวพอจ้ะอีขวางยายพินเก็บไว้ เดี๋ยวขอไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะอันนี้ปูนกินหมากนะยายพินละลายน้ำหน่อยหนึ่งจ้ะเนี่ย มีผู้รู้บอกกับยายพินว่าการที่เอา ปูนกินหมากมาทาบอนนะทำให้บอนกังและงอกช้า แต่ประสบการณ์ที่ยายพินผ่าบอนมาน่ะ ต้นไหนที่ยายพินเอาปูนกินหมากล้างอ่ะกอไหนที่ยายพินเอาปูนกินหมากล้างอ่ะ เขาจะไม่เน่าเลยนะ เขาจะไม่มีเน่าเลยจ้ะ ดูหัวหนุมานอันนี้ของยายพินเนี่ยเขี้ยวเต็มเลยนะเพื่อนๆเนี่ย บอนบ้านเขี้ยวเขาจะเยอะอย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้จะได้เยอะมาก เวลาเราผ่าเราต้องเลี่ยงไม่ให้โดนตานะเห็นไหมเนี่ยลูกตา ตาหน่อเขาเนี่ยเราต้องพยายามไม่ให้โดนจ้ะ ตัดรากออกให้หมด ล้างให้สะอาดแล้วก็ผ่า อย่าให้โดนตาค่ะว่าเลี่ยงให้โดนตาน้อยที่สุดอะจ้ะ ยิ่งเราโดนตามากเราก็ยิ่งเสียโอกาสอะจ้ะ เนี่ยเขาพร้อมจะแตกเป็นหน่อแล้วจ้ะแต่ถ้าเขาอยู่ในหัวเงี้ยเขาจะไม่ค่อยแตกจ้ะหนุมานอะแปลกอย่างหนึ่งจ้ะ ยายพินก็ผ่าแบบไม่มีแว่นนะเนี่ยแว่นยายพินไม่มีหาแว่นไม่เจอ ลูกยายพินกลับจากไปทำงานมาแล้ว แค่นี้จ้ะเรียบร้อยแล้ว ยายพินปูนกินหมากไปวางไว้ตรงไหนจ้ะ เราต้องปูนกินหมากทาเลยจ้ะเนี่ย หัวเขาจะไม่เป็นเชื้อราจ้ะแล้วก็วางให้แห้งก่อนแล้วถึงเอาไปปลูกจ้ะ แล้วทีนี้เนี่ยยายพินก็ ล้างเลยจ้ะเนี่ย ค่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะช้ำจ้ะ
ทำข้าวเสร็จแล้ว ทำข้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เก็บลิ้น
เห็นไหม ก็ล้างทิ้งเลย
เดี๋ยวไปช่วยพ่อข้าวเอง
จ้ะ ไปเดี๋ยวไปเก็บข้าว เดี๋ยวยายพินไปล้างด้วยน้ำเปล่าอีก2น้ำจ้ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ลากไปอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแล้วยายพินก็ไปล้างน้ำสะอาดจนหมดยางแล้วเนี่ย ฉันก็มาผึ่งให้แห้งนะจ๊ะผึ่งใส่กระดาษให้แห้ง เนี่ยพอได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะเดี๋ยวยายพินก็ผึ่งให้แห้ง พอแห้งแล้วนะเนี่ย อันนี้ทรายหยาบจ้ะยายพินใช้กาบมะพร้าวแล้วมันมีเน่าจ้ะ มันมีเละอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะกาบมะพร้าวหรือเป็นเพราะไอเนี่ยไอที่ว่า ยายพินไม่ได้ล้างน้ำปูนจ้ะเขาเละอ่ะเขาเปื่อยอ่ะ อันนี้สมมติต่างๆว่ามันแห้งแล้วนะสมมุตินะจ๊ะนี่เป็นเรื่องสมมุติแต่ความจริงยังไม่แห้งนะเนี่ยเราก็เอามาเรียงอย่างเงี้ยจ้ะ ให้ด้านเนี้ยลงแบบเนี้ยนะ เห็นไหม เนี่ยให้ด้านเนี้ยลงแบบเนี้ยเนี่ยจ้ะแต่เราต้องรอให้เขาแห้งก่อนนะอันนี้มันยังไม่แห้งนะ เนี่ยเรียงแบบเนี้ยเนี่ยเรียงแบบเนี้ยเบาๆมือจะไม่ให้เขาช้ำมาจ้ะแบบเนี้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเขาก็จะ เนี่ยอีเนี้ย เขางอกมายายพินไปมันไม่ใช่ที่ยายพินผ่านะอันเนี้ย เขาเพิ่งเอาออกจากที่ว่าเนี่ยเขาเรียงอย่างเงี้ยนะแล้วเขางอกมาได้10 วันใส่กระป๋องได้10 วันยายพินไปเอามาอีกมาอยู่กับยายพิน2 อาทิตย์เนี่ยเขาเพิ่ง รวมจากที่เขาผ่าแล้วใช้เวลาแค่เท่าไหร่เองเดือนฝ่าๆเองเนี่ย ชายชนเนี่ย แต่ว่าบอนพวกบอนผ่าพวกเนี้ยเลี้ยงเราต้องดูแลอย่างดีจ้ะ ยอดยอดอย่าหอมแก้มยายสิยายทำคลิปอยู่ ดูเนี่ย ถอยไป ยายทำงานอยู่ แต่ถ้าเป็นบอนบ้านแบบเนี้ยหัวเขาจะใหญ่จะเขาโตง่าย แต่ถ้าเป็นบอนผ่าปุ๊บเนี่ยอีเนี้ยสองต้นเนี้ยเป็นบอนบ้านจ้ะ ยายพินได้มา มันไม่ยากนะจ๊ะการผ่าหัวบอนนะจ๊ะ แต่อีนี้บอนผ่าหัวเนี่ยมีเม็ดหัวนิดเดียวยายพินแลกด้วย หนุมานประสานกายมา ยังไงยายพินขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะมีคนโทรเข้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ยายพินบ้างนะจ๊ะ